สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่มนุษย์แองกี้เบิร์ด part ที่ สามจุดเก้า วันนี้จะมาเล่าเรื่องหลอนที่พบเจอในห้องของผมกันนะครับ อาจจะเป็นเล่าเรื่องผีก็ได้ สิ่งเร้นลับ ซึ่งเรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับผมจริงๆนะครับ ตอนนั้นผมกำลังเล่นโทรศัพท์อยู่ แล้วแอร์มันเปิดเองโดยไม่ทราบสาเหตุเชื่อก็ไปดู ผมก็เลยไปดู เอ๊ะ มันเป็นอะไรนะ นี่ขนาดแอร์ยัง แอร์ยัง ขนาดปิดแอร์แล้วนะ ซึ่งแล้วเสียงน้ำมันก็หยุด มันหลอนจริงๆเลยครับ ผมเชื่อว่าอาจจะมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้นะครับ ฟังไว้ให้ดี เรื่องนี้มันเกิดกับผม และหลายวันออกมา มันรู้สึกหลอนอีก แล้วทีนี้มันเริ่มไม่เป็นท่าแล้ว ตอนน้องสาวผมอยู่ในห้อง แอร์มันปิดเองจริงๆ แล้วมันแย่ลงทุกที จนมาถึงวันนี้ ขึ้นไปน้องสาวบอกว่าทำไมแอร์มันเย็น ก็เลยเอาวิ่งไปปิด ผมก็เลยไปปิดแอร์ แล้วคิดว่ามันต้องมีอะไรเงื่อนงำแน่ ซึ่งไม่สามารถหาคำอธิบายได้ว่าเป็นฝีมือใคร แต่ผมเชื่อได้ว่า เชื่อ เชื่อได้เลยว่า อาจจะเป็นผู้อาจจะเป็นวิญญาณหรือผีสัมภเวสีที่มาอยู่อาศัยบ้านเรา ก็เป็นได้ ทีนี้และนี่ก็คือเรื่องราวความหลอนของผมนะครับ ใครชอบ หรืออยากจะให้ทำคอนเทนต์นี้ นี่คือคอนเทนต์แรก ที่เล่าเรื่องผีนะครับ เอาล่ะ ซึ่งมันเกิดขึ้นกับผม แต่ถ้าคุณดูคลิปนี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มันคือความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ ผมขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นการให้กำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดี <laughs> แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน